สวัสดีครับ ผมมนชัยคมในฝัก คลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วเรื่องการ ทำด้ามมีด นะครับ การทำด้าม ได้ เสนอไปถึง ขั้นตอนของการ เข้าด้าม นะครับ แล้วก็ ถึงการตกแต่งด้าม นะครับ ว่าอย่างไรทำอย่างไรถึงจะ ให้ออกมาดู เข้ารูปเข้าร่างมากที่สุด นะครับ ตามที่เราได้ออกแบบกันไว้ นะครับ ก็ได้แนะนำไปเมื่อคลิปที่แล้วแล้วว่าวิธีการ เอาส่วนที่ไม่ต้องการออกนะครับ ให้เหลือเฉพาะ ส่วนที่เราต้องการนะครับ ก็โดยการใช้เลื่อยลันดาตัด แล้วก็ ใช้มีด ฟันออกไปนะครับ อย่างที่บอกนะครับ คลิปนี้ ทำด้วยกันทั้งหมด4เล่มนะครับก็เป็นมีดเหน็บ3เล่มนะครับ เป็นมีดเหน็บ3เล่ม ขนาด9นิ้ว1เล่มนะครับ แล้วก็นี่ขนาด10นิ้ว นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นใบของลูกค้า นะครับ ส่งมานะครับก็ขนาด9นิ้ว นะครับ แล้วก็พร้อมกับด้ามนะครับ ก็ได้เข้าด้ามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็รอที่จะเข้าฝักพร้อมๆกันทั้งหมด นะครับ แล้วก็ยังมีขวานอีก1เล่มนะครับ ซึ่งวันนั้นก็ได้ให้ชมกันไปแล้วนะครับว่า เป็นไม้ที่ เก่าๆนะครับ เป็นไม้ที่มีรอยเจาะ ของแมลงของ ตัวด้วงบ้างอะไรบ้างนะครับ เป็นไม้ที่ ติดกระพี้แล้วมีกระพี้ผุๆนะครับ ติดอยู่ ตอนนี้ก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ยังเหลือการตกแต่ง นะครับด้วยการถู บุ้งนะครับ เพื่อเก็บงานนะครับให้มัน ได้เข้ารูปเข้าทรงตามที่เราต้องการนะครับ เป็นไม้ ชิงชันนะครับ อันนี้เป็นไม้ชิงชัน นะครับ ส่วนมีดเหน็บเล่มนี้ก็เป็นไม้ชิงชันเหมือนกันนะครับ เป็นไม้ชิงชันเหมือนกัน นะครับ เป็นด้ามฝักไม้ชิงชัน ส่วนเล่มใหญ่เล่ม10นิ้วนะครับ เป็นไม้มะเกลือนะครับ เป็นด้ามฝักไม้มะเกลือ นะครับ ซึ่งด้ามก็จะติดกระพี้นะครับ ส่วนมีดแร่นะครับมีดแร่ก็เป็นไม้ชิงชัน นะครับเป็นไม้ชิงชันเหมือนกัน นะครับเป็นด้ามฝักไม้ชิงชันนะครับเป็นใบสแตนเลส ของตรามหาชนนะครับ ซึ่งติดตามได้นะครับทางกลุ่ม มีดสวยมีดคมมีดทนนะครับแล้วก็กลุ่มคนอวดมีด นะครับแล้วก็ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับคือกลุ่มคนอวดไม้นะครับซึ่ง ช่างเองก็ เป็นทีมงานของผู้ ควบคุมผู้ดูแลกลุ่มกันอยู่นะครับ ก็ลองเข้าไปติดตามดูในกลุ่มได้นะครับก็จะมีประโยชน์มากมาย นะครับเพราะได้รวบรวมช่าง เอาไว้ ทั่ว ทิศเมืองไทยเลยนะครับตามที่เคยบอกไว้นะครับมีประโยชน์มีสาระพอสมควร นะครับ ต่อไปผมก็จะช่างก็จะ แต่งด้ามตรงนี้ให้ชมนะครับ เพื่อเป็นการต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ โดยใช้ลูกหมูครับขัด นะครับ ตามที่เคยบอกไปบ้างแล้วนะครับเกี่ยวกับใบขัดกระดาษทรายนะครับซึ่งเรา เป็นใบขัดกระดาษทรายที่เราตัด แล้วก็ทำขึ้นมาเอง นะครับเราไม่ได้ซื้อ กระดาษทรายที่สำเร็จรูปนะครับที่เรียงซ้อนเป็นแผ่นๆเราไม่ได้ซื้อแบบนั้นนะครับ เราใช้ ใบขัดกระดาษทรายที่มีชิ้นที่มีตีนตุ๊กแกนะครับแล้วเราก็มาขัดตีนตุ๊กแกออก นะครับแล้วก็ซื้อกระดาษทรายเป็นฟุตมาติดเอานะครับ ตามความถนัดว่าจะเอา เบอร์อะไรเราก็มาตัด ใส่ไล่เบอร์ไปนะครับหยาบบ้างละเอียดบ้าง นะครับ หรือว่าจะใช้ ใบ ขัดกระดาษทรายเก่าๆนะครับที่เราซื้อมานะครับที่เป็นลักษณะนี้นะครับ เอามาติดก็ได้ นะครับ มันจะเป็นได้ลักษณะโค้ง นะครับจะได้ลักษณะโค้ง เวลาเราเก็บงาน ที่มีลักษณะโค้งเว้านะครับก็จะง่ายจะสะดวก ครับแบบนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนใบแป๊บหนึ่งครับใช้เบอร์40เลยนะครับบุก นะครับใช้เบอร์40บุกเลย นะครับ หลายๆท่านก็เริ่มติชมกันมาแล้วนะครับว่าบางครั้งก็ อย่างว่านะครับช่างก็มือใหม่ นะครับเกี่ยวกับ การทำคลิป เพราะว่า ก็อย่างที่บอกกันนะครับไม่มีความรู้เรื่องไอที ไม่มีความรู้เรื่องการตัดต่อคลิป นะครับแล้วก็เรื่องเสียงเรื่องอะไรอาจจะเบาไปบ้างนะครับก็รับปากนะครับว่าจะพยายามปรับปรุง นะครับเรื่อง เสียงเรื่องแสงนะครับให้มันชัดเจนมากกว่านี้นะครับก็ขอเวลาอีกสักนิดนึงนะครับให้ ช่างมีประสบการณ์ทางด้านนี้ อีกสักระยะนะครับ เดี๋ยวเราจะขัดเลยนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่าช่างได้ใช้กระดาษกาวติดตรงปลอกไว้นะครับทุกๆเล่มที่ทำ ช่วงทำด้ามนะครับ ก็เพื่อเป็นการป้องกัน นะครับเวลาเราขัด กระดาษทรายหรือว่าเราใช้บุ้งถู นะครับมันก็อาจจะไปสัมผัสกับผิวของ ปลอก คอกันตรงนี้ได้นะครับ เราก็ใช้กระดาษทรายใช้กระดาษกาวพันรอบไว้สักสองชั้นนะครับ ถึงมันจะไปถูกเราก็จะได้ทราบทันทีว่ามันเริ่มถูกแล้วเราจะได้ระมัดระวังมากขึ้นนะครับ มันจะเห็นชัดกว่าเราไม่ได้พันกระดาษกาวไว้แบบนี้ นะครับ เวลาขัด เจียแต่งนะครับเราก็พยายามเน้นนะครับเน้นว่าให้ระดับสัน ครับระดับสันกับระดับสันมีดกับ บนด้านบนของด้ามนะครับอย่างที่เคยบอกทุกครั้งแนะนำทุกครั้ง นะครับให้มันรับกันเสมอกันนะครับส่วน ใต้ท้องด้ามตรงนี้นะครับก็ให้มันรับโค้งกันมานะครับ ให้มันรับโค้งกัน นะครับทีนี้เราจะแต่งให้เป็นลักษณะ ด้ามกลมหรือว่าด้ามรีนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เราจะชอบนะครับตาม ตัวอย่างที่ทำไว้ นะครับทั้งสองเล่ม มีเหน็บเมื่อสักครู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ลักษณะลีลีนะครับเป็นลักษณะลีลี นะครับ ส่วนเล่มนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะกลมนะครับเป็นด้ามกลม นะครับก็จับถนัดกันคนละแบบ นะครับ ด้ามนี้ช่างได้ ใช้บุ้งนะครับใช้บุ้ง ท้องปลิงตัวนี้นะครับ ถูเก็บแต่งรายละเอียดเพราะว่า ตามที่เราขัดไปเมื่อสักครู่นะครับตามที่เราขัดไปเมื่อสักครู่ใช้กระดาษทรายใช้ลูกหมูขัดไปแล้ว ส่วนหนึ่งนะครับ เราก็มาใช้ตัวนี้เก็บ นะครับเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่ง นะครับเพราะว่าเราจะใช้ ลูกหมูลุยไปเลยอย่างเดียวนั้น มันจะมีข้อผิดพลาดได้นะครับอาจจะพลาดพลั้งหนักมือไปอะไรไปอาจจะทำให้กิน เนื้อไม้ลงไปเกินกว่าที่เราต้องการได้นะครับก็พยายาม ค่อยๆเก็บไปทีละเล็กละน้อยนะครับแล้วก็ อาจจะเปลี่ยนกระดาษทรายจากเบอร์ 40 นะครับให้เป็น 60 หรือ 80 นะครับให้มันละเอียดขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับการกินเนื้อไม้มันก็จะได้ลดลง นะครับเพราะว่าถือว่าเราบุกได้พอสมควรแล้วนะครับ ส่วนการเก็บด้วยบุ้งถูไม้นะครับ การมาเก็บด้วยบุ้งถูไม้เดี๋ยวผมจะ เก็บ เล่มนี้ทำเล่มนี้ สาธิตเล่มนี้ให้ชมนะครับ ก็อาจจะ เห็นไม่ค่อยถนัดนักนะครับ เพราะว่าเราตั้งกล้องถ่ายไว้นะครับ บางครั้งเสียงก็อาจจะเบาไปบ้างอะไรบ้าง ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตรงปลอกคออย่างที่บอกนะครับ ตรงรอยต่อระหว่าง ปลอกคอกันกับตรงด้ามนะครับ เราต้องพัน กระดาษกาวไว้อย่างนี้นะครับ เพื่อเวลาเราใช้บุ้งถูมันจะได้ กันไปถูกกับผิวของโลหะกับปลอกของปลอกคอกันได้นะครับ ด้ามนี้ก็คงจะทำเป็นลักษณะด้ามกลมนะครับ นะครับแล้วก็ถูไปแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นมีดอะไรนะครับ จะเป็นมีดเหน็บมีดแล่ มีด ปลายตัดอะไรก็ช่างนะครับ เวลา เข้าด้ามทุกครั้งนะครับ ผมจะพยายามเน้น เพราะว่ามันเป็น จุดสำคัญเลยนะครับ จุดนี้ที่ผมจะเน้นประจำก็คือเรื่องแนวสันกับ ด้ามนะครับ พยายามให้มัน ได้ระดับกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมีดอะไรก็ตามนะครับ เพราะว่าตัวช่างเองนะครับ ได้ประสบการณ์จากตรงนี้มา เพราะว่าเคยทำแล้วมันไม่ตรงกันนะครับ ก็มี อาจารย์มีผู้รู้นะครับ ได้แนะนำมาว่าให้ปรับปรุงตรงนี้ตรงส่วนนี้ นะครับ ซึ่งก็ได้ผลพอสมควรนะครับ ก็มีลูกค้า ถูกตาถูกใจนะครับ ติดตามมา เยอะนะครับทำงานตรงนี้ผ่านมา 4-5 ปีนะครับ ก็ไม่เคยมีวันหยุดนะครับ งานที่ทำสาธิตให้ดูในคลิปนี้ก็ไม่ใช่ว่าเป็นงานทำเพื่อสาธิตอย่างเดียวนะครับ เป็นงาน ตามใบสั่งของลูกค้าที่ลูกค้าสั่งมานะครับ ก็เลยถือโอกาสทำคลิปนะครับถือโอกาสทำคลิป เสนอ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ เป็นวิธี ขั้นตอนต่างๆนะครับ ในการทำด้ามมีดฝักมีด นะครับ พร้อมกันไปเลย นะครับ ไม่ใช่ทำโชว์เฉยๆนะครับ ไม่ได้ทำเพื่อเป็นการ แนะนำเรื่องเป็นการสอนอย่างเดียว นะครับ เป็นงานที่เราทำกันขึ้นจริงๆนะครับทำเสร็จแล้วก็ส่งให้ลูกค้า นะครับ ก็จะถูประมาณนี้นะครับใช้บุ้งถูประมาณนี้ครับ ถูพยายามถูเก็บรอยจากกระดาษทรายจากลูกหมูให้ที่เราขัดเมื่อสักครู่นะครับ พยายามเก็บให้หมดนะครับเก็บให้หมดเลย นะครับแล้วเราก็พอเราเก็บจากบุ้งแล้วนะครับเราก็มาใช้กระดาษทราย นะครับ อย่างที่ผมเคยแนะนำไว้นะครับใช้กระดาษทราย พับ นะครับแล้วก็อาจจะใช้ วัสดุอะไรรองไปชั้น นะครับแล้วก็เอามาถูอีกทีหนึ่ง นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ นะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ พอเราเก็บได้ที่แล้วนะครับพอเราเก็บได้ที่แล้วว่าเรียบร้อยแล้วตามที่เราต้องการนะครับขนาดที่เราต้องการเราจับเหมาะมือถนัดมือที่นี้เราก็จะเก็บ รายละเอียดนะครับเราก็ใช้กระดาษทราย นะครับ อันนี้เป็นกระดาษทรายเก่าที่เราไม่ใช้แล้วนะครับเรามาพับให้มันหนาขึ้นนะครับให้พับให้มันหนาขึ้นเพื่อที่จะเกิดความแข็ง นะครับ ที่เราไม่ใช้ไม้นะครับที่เราไม่ได้ใช้ไม้แทนตรงนี้เพราะว่ามันจะได้เกิดความยืดหยุ่นนะครับจะมีความนิ่มนะครับจะมีความนิ่มความยืดหยุ่นไม่แข็งกระด้างเหมือนไม้ นะครับแล้วก็ใช้กระดาษทราย ที่เราจะใช้ขัดนะครับพันลงไปอีกรอบหนึ่ง ในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ใช้ถูเก็บ รอยบุ้งที่เราถูไว้เมื่อสักครู่นะครับ กระดาษทรายเราก็ใช้เบอร์หยาบๆนิดนึงนะครับเบอร์สัก60หรือ80นะครับ80ก็ได้นะครับ ถูเก็บ นะครับเรามาถูลักษณะเหมือนกับถูบุ้งนะครับ มันก็จะเก็บรอยของบุ้ง ที่เราถูไว้ออก นะครับ แล้วก็ถูเก็บแบบนี้ นะครับ ก็ถือว่า จบนะครับสำหรับเรื่องของการ ทำด้ามนะครับก็คงเหลือ การเข้าด้ามนะครับการเข้าด้าม ตรงนี้นะครับ โดยเฉพาะช่างนะครับคนสมัยก่อนหรือบางช่างก็อาจจะยังใช้พวกคลั่งนะครับหรือว่ากาวอะไรอย่างอื่นอยู่นะครับ แต่ตัวช่างเองนะครับตอนนี้ได้ใช้กาวอีพ็อกซี่นะครับซึ่งเป็นกาวติดเหล็ก นะครับเป็นตัวเข้าด้ามตรงนี้นะครับก็เคยสาธิตกันไปแล้วก็จะไม่สาธิต นะครับจะข้ามขั้นตอนต่อไป ในคลิปต่อไปก็จะเป็นการ เข้าฝัก นะครับจะเป็นการเข้าฝักนะครับจะทำให้ดูตั้งแต่เริ่มเลยนะครับตั้งแต่เริ่มเอาไม้ มาวาง นะครับไม้ที่เราจะทำฝักมาวางไว้ นะครับแล้วก็ใช้มีด ที่เราจะ ใช้วางทาบลงไปแล้วก็เราจะสาธิตตั้งแต่ขั้นแรกเลยแล้วจนถึงการตัดแต่งตกแต่งการแกะด้านในฝัก ทุกอย่างนะครับ เอาแบบละเอียดละเอียดช้าๆไปทีละคลิปละคลิปนะครับ อาจจะ เป็น2คลิปเหมือนกับการทำด้ามนะครับทำด้ามไปคลิปที่แล้วก็ได้ครึ่งหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็จบนะครับสำหรับเรื่องของการทำด้าม นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีแค่นี้นะครับ ก็ฝาก ติดตามด้วยนะครับ มนชัยคมในฝัก นะครับ ทาง YouTube มนชัยคมในฝัก นะครับ ท่านจะได้ไม่พลาด นะครับขั้นตอนต่างๆ นะครับสำหรับท่านที่สนใจเรื่องของการทำด้ามมีดฝักมีดท่านจะไม่พลาด วิธีการเคล็ดลับต่างๆนะครับ ที่ช่างจะแนะนำและบอกให้ หน้าตรงคลิปตรงนี้นะครับ ส่วนทาง Facebook นะครับ ก็มนชัยพรพนมวันช่วยเพนนะครับ ก็จะมีงานอัปเดตให้ชมกันอยู่ตลอดทุกๆวัน นะครับ บางท่านเข้าไปแล้วอาจจะงงๆ เอ๊ะมีงานป้ายด้วยอะไรด้วยนะครับ งานป้ายไม้แกะสลัก นะครับ ซึ่งช่างก็อาจทำควบคู่กันไปนะครับ แต่ ให้ มีโอกาสนะครับ ผมจะมาแนะนำเรื่อง เกี่ยวกับการทำป้ายไม้แกะสลักกัน อีกสักเรื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นอาชีพที่ ไม่ค่อยมีคนทำมากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เป็นอาชีพที่สร้างรายได้ดีพอสมควร นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการทำป้าย นะครับ การทำมีดนะครับ ก็เป็นอาชีพที่ เกือบลืมกันไปแล้วนะครับ ว่ายังมีช่างมีด ช่างทำฝักมีดด้ามมีดกันอยู่นะครับ ก็คิดว่าจะมีแต่ช่างตีมีด ช่างตีมีดเขาอาจจะทำด้ามมาให้เลยอะไรแบบนี้นะครับ แต่ จริงๆแล้วยังมีช่างทั่วประเทศนะครับ อีกเยอะนะครับ ที่ยังมีอาชีพทำด้ามมีดฝักมีด ในสไตล์ของแต่ละช่าง นะครับมี ให้ชมกันอยู่ตลอดนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ